อยู่ๆเขาก็เป็นถึงก็จะถืออะไรตากผ้าอยู่อะไรเขาเป็นอยากจะเป็นก็เป็นอึกอักขึ้นมาเลยแล้วก็จะเป็นโรคชักแบบว่าดูเฉยๆเขาก็เปิดเสียงออกมาว่า อย่างเงี้ย
วันนี้ที่มารายการของเรานี่มีอาการชักมั่งหรือยังคะคุณแม่
มีเมื่อคืนก่อนมาค่ะ
มีเมื่อคืนเลยเหรอแล้วก่อนที่มันจะชักเนี่ยมันมีอาการอะไรแปลกๆไหมคะ
ก็ ที่ก็จะเป็นเขาก็นั่งอยู่เฉยๆหรือว่าขายของอยู่เฉยๆนี่เขาก็จะรู้สึกตัวเขาว่ามัน เขาจะเรียกเราแต่เขาเรียกไม่ทัน เขาเวลาเขาทันเรียกทันก็คุ้ม แค่คำเดียวเขาก็เป็นละ
มันจะมีความรู้สึกหนึ่งมาแค่นั้นนะคะ
เฮ้ย
ซึ่งทั้งที่ปกติเราก็นั่งทำอะไรได้ทุกอย่างไม่ได้ปวดหัวไม่ได้เวียนหัวอะไรเลยฮะ
ค่ะ
แต่มันจะวูบเข้ามา ในความรู้สึกเราแค่นั้นเอง
มันเป็นความรู้สึกยังไงคะคุณแม่
เหมือนเราดมยาดมอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ใช่
อ่ะ เหมือนเราแบบ
เข้าไปอย่างนั้นนะคะประมาณนั้น
โอ
ไม่
แต่มันไม่ใช่นะคะ
้
กัดลิ้นไหมแม่
ไม่เคยฮะได้แต่เป็นแผลตรงกระพุ้งแก้ม
กัดกรามอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับครับเก่งเก่ง
หนูไม่เคยรู้ตัวค่ะ
เม้มปากอ่ะ
ไม่ แต่ไม่กัดลิ้น
ครับ
คนเอาเข้าบ้าน
คือตอนมันเป็นน่ะไม่มีความทรงจำอะไรเลยเหรอคะ เฮ้ย
คือ
นานไหม
ประมาณ2 นาทีฮะ
ต้องถามเขาเขาเป็นคนดูแลคือ
อุ้ย2 นาทีถ้ากำลังยืนกลางถนนรถชนนะ
ที่ ครับรถชน
หรือแบบเล่นน้ำจมน้ำนะ
เมื่อวานนี้ตอนที่หลังฝนตก
ค่ะ
หยุดแล้วก็เอาผ้าไปตากไป
ค่ะ
ตากผ้ายังไม่เสร็จเลย พอดีผมก็อยู่ในร้านได้ยินเสียง ผมก็วิ่งไปหาเมีย
โอ้แล้วเป็นอย่างนี้มานานหรือยังคะ
20 ปีแล้วครับ 20 กว่าปีแล้ว
ร่วม 20 ปีแล้วฮะ
โห 20 ปี
นาน
อ๋อทำไมถึงคิดว่าอาการชักแบบเนี้ยมันไม่ใช่อาการชักแบบปกติอะคะ
ก็คือว่า พอเขาชักเสร็จผมจะทำพิธีทำเอาอะไรของเมียออกมาอยู่ที่นั่นเขา
ค่ะ
ก็จะพูดของเขา เขาพูดคนเดียวเวลาผมมาพักแปลว่า เขาจะพูดภาษาที่เราไม่รู้เรื่องพวกเราไม่รู้เรื่อง
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่อาการชักแบบปกติละ
ใช่ฮะ
อ๋อครั้งแรกมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
ครั้งแรกเท่าที่จำได้คือเหมือนกับว่า มีร่างคนประมาณ3-4 คนมารุมเราเหมือนกับว่า กินไหม กินไหมอะไรประมาณ
ใครอ่ะ
จำไม่ได้นะมันเป็นร่างดำๆเหมือนกับว่า
เอ้า
กินไหมกินไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คนอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ฮะ เราก็เลยว่าอย่ามายุ่งกับเราแต่ในความทรงจำนั้นนะมันเป็นเหมือนกลิ่นน้ำส้มอะค่ะ
อืม
เราก็เลยว่าอย่ามายุ่งกับเราเราจะทำงานเดี๋ยวโดนพวกญี่ปุ่นเห็นจะโดนว่า
อืม
แล้วทีนี้มารู้ตัวอีกทีก็คือ มาอยู่นอกออฟฟิศแล้ว
คุณแม่ลองขออนุญาตคุณแม่ได้เห็นภาพนั้นไหมคะลองทำให้เราดูหน่อยได้ไหมคะมันเป็นยังไง
เขาจะประมาณว่า กินไหมกินไหม3-4 คนคือล้อมตัวเราอ่ะ
กินไหมกินไหม
แต่จะจ่อตรงปากกับจมูกเราประมาณนี้ค่ะ
ให้เรากินให้ได้เลยในความรู้สึกเนาะแต่มันไม่มีอะไรให้กินจริงๆใช่ไหมคะ
แต่ ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราเลื้อยนี่เป็นยังไงหรอเราตอนเราไหลลงอ่ะ
เขาก็เหมือนกับว่าเราพิงแล้วค่อยๆค่อยๆเลื่อนตัวลงอะค่ะ ซึ่งไม่ได้ปวดหัว
ไม่ได้รู้สึกเจ็บป่วยอะไรเลย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ปวดหัวไม่ได้อะไรเลย
แล้ว
ไม่แล้วที่โรงพยาบาลเราได้ไปรักษาไหม
เขาว่าไงอ่ะ
เขาวินิจฉัยว่าเป็นโรคลมชักแต่หมอไม่เคยเห็นอาการนะคะ
ไปประจำ
เขาก็แค่ถามว่า เดือนนี้มีอาการชักไหม ถ้ามีเขาก็จะปรับยาเพิ่มให้แต่ถ้าเดือนนี้ไม่มีเขาก็จะลดยาให้
อืม
บางครั้งเป็นบางเดือนเนี่ยบางที่เขามาเนี่ย ตั้งแต่หัวค่ำพอเขานอนปุ๊บเนี่ยเขาเป็นละ ยันเกือบสว่าง
โอ
เป็นอ่ะ
้
พอหายปุ๊บ ลงหัวนอนเอาอีกละ จนทนไม่ได้ ต้องโทรเรียกน้องเรียกลูกมาแล้วเอาไปโรงพยาบาล
พอไปโรงพยาบาลก็ไม่เป็นอะไร
เอ้าเคยไปแบบพวกสแกนสมองอะไร
ไปฮะ ไปทีซีสแกนก็ไม่เป็นอะไร
ไม่เจออะไรเลยร่างกายปกติดีทุกอย่าง
ใช่ฮะ
แปลกมากเลยเนาะ
แปลกจริงเอาเวลาเข้าวัดเป็นไหม
เข้าวัดใส่บาตรทุกเช้าแต่เวลา ฟังพระเนี่ยมือจะสั่น เวลาพระให้พร
บทไหนมั่งบทไหนบ้าง
อย่างล่าสุดเคย
อายุวันโนอะไรอย่างเงี้ยเหรอมือสั่นเลยเหรอคะ
ไม่ถึงกับสั่นมากแต่ก็คือจะแบบจะสั่น
คุมตัวเองไม่ค่อยได้ตัวคุณเอ๋เนี่ยพยายามจะพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันเปิดบทสวดพานยักษ์ฟังที่บ้านค่ะและนี่เป็นอาการนะพี่
อันนี้อยู่คนเดียวเลยพยายามปิดโทรศัพท์เพื่อที่แบบเขาอยู่คนเดียวไงกลัว
โอ้แล้วคุณทำตอนเปิดร้านเกิดมีคนมาหยิบข้าวหยิบของในร้านไปอีกนะ
เราไม่คิดว่าจะเกิดอาการไงฮะ
โอ้
วิเขาเหมือนจะแบบ
เหมือนถ้าอาการอย่างเงี้ยเหมือนคนจะองค์ลงไหมพี่หมอปลา
ไม่องค์บ้าบอคอแตกแล้วจะมาทำให้ร่างเขาทุกข์ทนทรมานไม่มีหรอก อันนี้คือพูดผีปีศาจอยู่แล้วถ้าตามหลักอะจริง
โอ้แล้วผีอยู่กันมา20 ปี มันอยู่กันเป็นญาติเป็นลูกเป็นหลานเราเลยนะ
มันเป็นไปได้จริงแต่ถามว่าในตัวพี่มันมีอะไรไหมมีผมไม่เถียงและผมก็เชื่อว่าที่พี่เห็นว่ามีใครเอาอะไรมายัดปากพี่อะมันน่าจะเกิดจากตรงนั้น
อ๋อ20
อืม
กว่าปีที่แล้วเหรอ
ผมเชื่อตรงนั้นแต่ที่อาการที่พี่สั่นเวลาได้ยินเสียงสวดอ่ะเพราะเขาชากจิตไง คือจิตพี่ตอนนี้พี่เชื่อว่าพี่น่าจะโดนของหรือโดนผี พี่เชื่อกูโดนอยู่แล้วไง พอได้ยินเสียงสวดแบบกระชากใจมันก็เกิดอาการไงพี่
แล้วอย่างเงี้ยจะลองสัมผัสลองอะไรหน่อยไหม
อ่ะให้ นั่งบนนี้เลย
เอากลางโต๊ะเลยเหรอ
บนโต๊ะเลย
พี่สัมผัสได้ถึงวิญญาณอะไรบ้างอะตรงเนี้ยได้ไหม
ไม่ได้ว่าวิญญาณอะไรแต่ผมเชื่อในสิ่งที่เขาเล่าว่าที่ผีสี่สามสี่ตัวมันให้อะไรกินน่ะนี่มันกินอยู่ในตัวเขาอ่ะ ตอนนี้พี่ยกเนี่ยปกติยามยกเนี่ย เห็นไหม เนี่ยแต่พอผมเล่น วิทยายุทธเนี่ย พี่จะยกไม่ขึ้น
อืม
พี่จะยกไม่ขึ้นแล้วหนักไหม
หนักฮะ
พี่เขาดูเหมือนกลัวพี่อะเมื่อกี้
ใช่มือสั่น
ตอนลูกตอนจับไปอะ พี่สวดเรียกผีเลย
ไม่เก่ง มันเยอะมากเลยเนี่ยเก่ง เนี่ยถ้าไปงานศพกลับมาชักทันทีพี่ตอนเนี้ยถ้าไปงานศพหรือกินของงานศพชักนะ
เอาของเส้นไหว้ไหม
ไม่เอา
ของเส้นไหว้มันไม่กินดิผีอ่ะ
ลองไหม
อ่ะลองไหมกินนะ
อ่ะมาทีมงาน
กินเลย พี่รู้สึกไงไหมตอนเนี้ย
รู้สึกชาเท้าค่ะ
ชาทั้งตัวยัง
ทั้งตัวแล้ว
เนี่ยเขาเป็นมา20 ปีเก่งมันเป็นไปไม่ได้ว่าครึ่งชั่วโมงเราจะมาช่วยเขาได้อะ ชาอย่างเดียว ครับนี่เลยนะครับ
จะเอาอะไรคะคุณคือใครคะ ต้องการอะไรคะ
หนูยังเป็นเออยู่
เป็นอะไรนะ ยังเป็นเอ๋เหรอ
ยังรู้ตัวอยู่ค่ะ
ยังรู้ตัวนะ
แต่มันคุมตัวเองไม่ได้อ่ะ
คุมตัวเองไม่ได้โอเคงั้นปล่อยเลยค่ะปล่อยในสิ่งที่ออกมาเลย ถ้ามันมีอะไรที่ไม่ใช่คุณเอ๋พูดเลยนะคะ
จ้ะ
ตัวมันเป็นแบบตัวอะไร สีอะไร
ทำเหมือนจะบินเหมือนจะอะไรด้วย
สงสารเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ยังเป็นเอ๋อยู่ไหม
เอ๊ะเหนื่อยไหม
อยู่ ยังเป็นหนูอยู่แต่คุมไม่ได้อะ
เหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหมตอนเนี้ย
เราคุยกับเขาได้ไหมคะที่อยู่ข้างในตัวเราอะ
ไม่ได้คุย
เขาไม่พูดไม่สื่อสารไม่อะไรเลยอะคะ
รู้แต่ว่าคุมเขาไม่ได้แต่เป็นคราวนี้รู้ตัวทุกอย่างอะ ปกติเป็นไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าเป็นยังไง
แต่อาการเขาสั่นน่ะไม่เหมือนแกล้ง
ไม่ได้แกล้ง
ไม่เหมือนแกล้งเลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้นั่งอยู่ตรงนี้จะรู้สึกเลยว่าอาการสั่นของเขาอะถ้าเราแกล้งอะเรายกสะโพกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แน่นอนอะ
อันนี้มันคือหลายคนว่านี่คือองค์หรืออะไรก็บอกแล้วมันไม่ใช่องค์เลยมันคือผี
แล้วผีมันทำท่าเหมือนมันจะบินเลยนะพี่เมื่อกี้
คือเขาจะคำว่าเปรตอสุรกายไหม
ไว้